สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็นะคะ เข้าสวน <laughs> เวลานะคะ เวลาของสเปน เวลาที่ปุ๋ยถ่ายคลิป ณ ขณะนี้นะคะ ก็คือเวลา 3 ทุ่ม 50 นาทีนะคะ คือช่วงหน้าฮ้อนเนี่ยนะคะ ก็คือมันสิฮ้อนนะคะ แล้วก็ตะเว็นมันอยู่สูง ราวๆ 4 ทุ่มจั่งจะมืดตื้อๆ นะคะ หลังจากที่นะคะป่วยนะคะ 3 สัปดาห์นะคะ เต็มๆ นะคะ วันนี้นะคะก็เพิ่งจะได้เข้าสวนมานะคะ บางอย่างก็แก่เกินไปแล้วนะคะ มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ เก็บผัก เก็บบักถั่วนี่นะคะ ถั่วแขก Judía verde นะคะ ภาษาสเปนนะคะ มีสองแบบนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะแบบแบนๆ แปบๆ นะคะ อุ้ยก็นะคะ ทำความสะอาดสวนนี่แหละนะคะ พอจะ 4 ทุ่มจั่งแล่นมาเก็บบักถั่วนี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บทันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่ามีหลายอย่างมากนะคะ ถ้าไม่เก็บก็เสียดาย อันนี้คือเราเก็บ ถ้าไม่ทำกินก็เอาแช่ช่องฟรีซนะคะ มีราคาทั้งนั้นแหละนะคะ แพงแด้ถั่วแปบ ถั่วแขกก็ได้ นะ แต่ก็อร่อยเหมือนกันนะ ว้าว อันนี้ยาวดีจัง คือแต่นี่ ถ้ามันเริ่มออกหน่วยแล้วนะคะ มันก็เก็บได้เรื่อยแหละพี่น้อง ไว้ทำสลัด ไว้ตำ นี่ ถ้าวันนี้ไม่เก็บก็พรุ่งนี้ก็เก็บได้ มาเด้อพี่น้องคะนะคะ มากินข้าวตำบักถั่ว แกงเห็ดค่ะ เห็ดสดแช่แข็ง แกงเห็ดรวมใส่อีตู่พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ วันนี้นะคะ นั่งพื้นเลยนะคะ มาจากสวนเมย มาเที่ยงคืนหมดแล้วนะ มื้อนี้ไปหดน้ำผัก ผักก็ล่อแร่ คนก็ล่อแร่ <laughs> ผัดผักบุ้งพี่น้อง กินอาหารไทยๆ พี่น้องคะ ปีกไก่ก็มี มาเด้อ ผู้ใดอยากกินหยัง ตำบักถั่วใส่ปู บ้านเฮานะคะ เราก็นั่งกินแบบนี้แหละ ผู้ใดอยากปูสาดก็ปู <laughs> ถ้าไม่ปูก็นั่งพื้นแบบเนี้ย มันจะบรรยากาศ เอาผักไปให้ผู้เฒ่า คนสเปนนั่นแหละ เพิ่นก็เลยให้มา รสชาติมันก็เหมือนซีดรานะคะ น้ำหมักแอปเปิลนี่แหละ คือกันนั่นแหละ คงแต่คนละยี่ห้ออะ ฟอง <coughs> แม่นอีหลี รสชาติไปทางแชมเปญไหม คล้ายๆ ไปทางนั้นพี่น้อง ใส่มือเลยเนาะ อากาศร้อน ถ้าบ่รดน้ำเช้าแลงเช้าแลงนี่ผักคือสิบ่รอด อีกสวนหนึ่งนี่ปุ๋ยยังไม่ได้ไปเลยนะ ตั้งแต่ปุ๋ยเป็นไข้อะ ตายมาแล้วจ้ะ คนไทยเฮานั่งกินแบบนี้ ฝรั่งเห็นคลิปนี่แหละ <laughs> เขาจะว่าคือบ่นั่งกินบนโต๊ะดีๆ พุ้นล่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ อยากซดนะคะ น้ำแกงฮ้อนๆ ได้เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างมื้อนี้ กินอิ่มแล้วนะคะ เฮาก็มาเด็ดบักถั่วนี่แหละ ถั่วแปบนะคะ เราก็จะทำการเด็ดแช่ช่องฟรีซ นี่นะคะ เราก็เอามาแช่ช่องฟรีซไว้ อันนี้ของปีที่แล้วเห็นบ่ ห่อสุดท้าย อันนี้ของใหม่นะคะ